โอเค พี่ควานพร้อมนะคะ เสียงขัดกระจายมาก มาแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เสียงชัดไหมคะ วันนี้เสียงชัดหรือเปล่าเอ่ย ยินดีต้อนรับค่ะ วันนี้เรามาเร็วกันนิดหนึ่งนะคะ เนื่องด้วยว่าเกรงว่ากลัวฟ้าฝนจะตกนะคะ นี่มาดูการขัดเท้ากันสักหน่อย มาดูการอาบน้ำขัดขานะคะ มาแล้ว อ่ะ ให้ดูให้ดู การอาบน้ำขัดด้านหลัง อ่า ขัดขาขัดเท้าค่ะ สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่เพจศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย หรือสถาบันคชบาลแห่งชาติในพระอุปถัมภ์องค์การอุตสาหกรรมป่าไม้นะคะ วันนี้อยู่กับแอดเบียร์ทีมงานนะคะ แอดมินเบียร์ทีมงาน แล้วก็พี่ควานของเราวันนี้พี่ปลิว แล้วก็พี่โอ๊ตนะคะ พี่ปลิว นั่นเอง สวัสดีค่ะ นี่มาดูกันอาบน้ำ หลังจากที่เราเห็นอาบด้านหน้ากันมาบ่อย แล้ววันนี้เรามาดู การอาบ ด้านท้ายกันบ้าง นี่ ขัดหางนะคะ ส่วนพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ของเราก็ยืนสบายๆ ให้พี่ควานได้อัดได้ขัด ได้อาบได้ขัด ไม่ได้ ได้อาบได้ขัดให้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ นี่อันนี้ก็คือมูลช้างนะคะนี่ ทำความสะอาดปัดกวาดกันเรียบร้อยนะคะ ก็จากรายงานผลนะคะ หลายท่านเห็นไปแล้วนะคะ รายงานผลการตรวจสุขภาพนะคะ ในช่วงระยะ เจ็ด วันเนาะ ในช่วงระยะ เจ็ด วันนะคะ ของพลายศักดิ์สุรินทร์ แล้วก็รวมถึงผลตรวจจากทางแลบก็มาแล้วนะคะ ด้านหลัง พี่ควานบอกเหงื่อตกเลยทีเดียว ขัด การขัดหลังให้ช้างหรืออาบน้ำให้ช้างนี่ต้องใช้แบบ กำลังเยอะเหมือนกันนะคะ นะคะ ต้องใช้แรงเยอะอยู่ เอา เอาพี่ควานคนอุปกรณ์ เคลื่อนย้ายอุปกรณ์นะคะ อ่าวันนี้เราก็เปลี่ยนมุมกล้องกันบ้างนะคะ เปลี่ยนมุมกล้องกันบ้าง Good afternoon, Excellency, and welcome to our page, Thai Elephant Conservation Center under the Royal Patronage of the Forest Industry Organizations. And we are together with Saksurin. It's a bathing time, and the mahout show that he accept um, the mahout by bathing for him, rubbing on his leg. And you can see, um, so now on the, the result, we got the report from the vet about um, the blood test of Saksurin that we found no T B disease, we found no parasite from his blood, and all the things are
เอา ดูดิ
like um, no problem with them. แน่โชว์ mini heart อีกแล้วอ่ะ <laughs> โชว์ mini heart อีกแล้วแน่หมุนงวงอันนี้เป็นท่าเตรียมนะคะท่าเตรียมท่าเตรียมพร้อมของเราพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ วันนี้วันอาทิตย์ค่ะ วันนี้วันอาทิตย์อยู่กับพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์นี่อาบน้ำเล่นน้ำสบายใจส่งเสียงอันหล่อเหลานะคะ น่าจะได้ยินกันชัดเจนนะคะ น่าจะได้ยินกันชัดเจนนะคะ เข้าไปอาบให้นะคะ สบายตัวนะคะ อันนี้ก็เป็นการทำความคุ้นเคยวันนี้อยู่ด้วยกันนะคะ วันที่แปดแล้วนะคะ วันที่แปดแล้วนะคะสำหรับพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะสำหรับพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะ วันนี้อยู่กันวันที่แปดละวันนี้มีโอกาสนะวันนี้เราแอดมินได้อุปกรณ์นะคะ ที่จะเทคโนโลยีใหม่แน่ที่จะพาทุกท่านนะคะ ไปดูกองทรายของพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์แบบใกล้ชิดนะคะพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์มีอาหารมาเสิร์ฟถึงที่ banana a sweet yellow banana and a separate food for elephant. The next actually Thai banana here is very yummy. Fresh grass banana. So the report from our um, veterinarian says in recently we feed an elephant with the fresh grass and also some fruit that added in the food. One day he eat about uh, at least one hundred twenty kilogram to two hundred kilogram. <laughs> มะขามโต มะขามคลุกเกลือ และมะขามคลุกทรายนะนี่กินหญ้ากับมะขาม สีห้าจันลำนะเนาะนะคะสำหรับท่านใดที่เอ่อ ยังไม่ได้กินข้าวตอนนะเจ้า มาดูพลายศักดิ์สุรินทร์กินข้าวกันก่อนนะคะ วันนี้เสียงใสขึ้นใช่ พลายศักดิ์สุรินทร์วันนี้เสียงใสขึ้นนะคะ เริ่มสวนทางกับเสียงแอดมิน <laughs> นิดนึง นะอาบน้ำกินน้ำตอนนี้ศักดิ์สุรินทร์เรียนรู้การ กินน้ำอ่าดื่มน้ำโดยใช้สายยางนะคะโดยใช้สายยางดื่มน้ำใช้สายยางต่อตรงเลยไม่ต้องใช้จมูกละอ่าใช้สายยางเลยนะคะเอาซุกเข้าไปในปากแล้วเสียบเข้าไปในปากเหมือนดูดน้ำเหมือนดูดจากหลอดนะคะ นะวันนี้วันอาทิตย์ค่ะสบายๆอยู่กับเราตรงนี้นะคะ สี่พัน ท่านนะคะกับพลายศักดิ์สุรินทร์นะคะแล้วก็ขอบคุณสำหรับ การกดไลค์กดแชร์ทุกกำลังใจ วันนี้อยู่กับพ่อพลายศักดิ์สุรินทร์ค่ะอาบน้ำ หล่อเข้มกันทุกวันนะหลายคนบอกว่าหล่อขึ้น นะหล่อขึ้นจริงๆนะคะหล่อขึ้นจริงๆยืนกินอาหารอยู่นะพี่ควานก็อาบน้ำให้นะคะ ขอบพระคุณสำหรับทุกกำลังใจนะคะที่ส่งมาให้ไม่ว่าจะเป็นส่งมาให้พลายศักดิ์สุรินทร์ก็ดีพี่ควานก็ดีหรือว่าส่งมาให้แอดมินและทีมงานก็ดีขอบพระคุณมากๆนะคะอยู่กับเราตรงนี้นะคะบรรยากาศวันอาทิตย์ค่ะฝน ฝนไม่ตกเช้านี้ฝนไม่ตกตกเมื่อวานเมื่อวานนี้มีปัญหาไฟฟ้าขัดข้องนะคะแต่ก็เกิดขึ้นในช่วงกลางคืนนะช่วงนี้ก็เป็นฤดูฝนนะคะอาจจะเป็นหลายๆที่ในประเทศไทยเลยที่ เรียกว่าฝนตกแล้วก็จะมีปัญหาในเรื่องของระบบไฟฟ้านะคะ อ่ะเดี๋ยวรายงานความคืบหน้าสุขภาพของพลายศักดิ์สุรินทร์